เขาคนนั้นรู้สึกพิเศษกับเราจริงๆหรือเราแค่มโนไปเองกันแน่นะอ่ะมาจากใครนะคะที่ตอนนี้นะกำลังคิดถึงใครคนนั้นอยู่นะคะมีคนพิเศษในใจนะคะแล้วคุณเนี่ยแอบมีความตะขิดตะขวงใจนะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเขารู้สึกพิเศษอะไรกับเราหรือเปล่าหน้ามากเกินกว่าเพื่อนมากกว่าเกินกว่าคนรู้จักไหมนะวันนี้นะคะเราก็จะลองมาเปิดพลังงานกันเลยค่ะให้ไพ่นะคะให้ไพ่สำรับนี้มาตอบคำถามนะคะ ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเขาเนี่ยนะคะรู้สึกพิเศษกับเราจริงๆจริงไหมอย่างที่เราเนี่ยนะคะคิดไหม หรือว่าเรานะคะแค่มโนไปเองอาจ้า เราจะไปล้วงลึกถึงความรู้สึกของเขาคนนั้นกันนะคะแม่หมอขอ5ใบค่ะ ว้าว5ถ้วยนะคะใบแรกนะ5ถ้วย The Fool ว้าว อัศวินถือดาบนะคะ9เหรียญนะคะและอะไรใน1ไม้เขารู้สึกพิเศษกับคุณจริงๆหรือคุณแค่คิดไปเองนะคะใต้สำรับเป็น The World อ่ะแน่นอนคือคนคนนี้เป็นคน friendly แน่นอน สำหรับ ชาว Random นี้นะคะอ่ะถ้าต้องอันนี้ต้องทำข้อตกลงกันก่อนนะคะถ้าเกิดว่าไพ่ออกมาไม่ค่อยดีไม่ค่อยโดนใจนะคะก็ขอให้ปล่อยผ่านไปนะคะอย่าไปอินอย่าไปซีเรียสอย่าเอาไปตัดสินในชีวิตจริงเด็ดขาดเลยนะจ๊ะถ้า รู้สึกดีอะไรมีความสุขที่ได้มโนที่ได้แบบว่า มีความคิดว่าเขารู้สึกดีกับเราอะไรแบบนี้ก็คิดต่อไปไม่เป็นไรนะจ๊ะคิด การคิดให้ตัวเองมีความสุขไม่เสียหายนะคะไม่เป็นไรนะการมาดูดวงแบบนี้ก็เป็นการดูแบบพลังงานโดยรวมเนาะ ก็อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะไม่ต้องไปอินไปซีเรียสนะโอเค สำหรับหน้าไพ่ตอนนี้นะคะที่เห็นนะพลังงานของชาว Random ในคนคนนั้นที่คุณนึกถึงอยู่นะคะเขารู้สึกพิเศษกับคุณจริงๆไหมหรือคุณแค่คิดไปเองนะคะ ตามพลังงานแม่หมอมีความรู้สึกว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงนะคะที่คุณเนี่ยจะคิดไปเองจะเป็นไปได้นะคะว่าคุณเนี่ยคิดไปเองนะว่าคุณมโนไปเองนะคะเขาอาจจะยังไม่ได้พิเศษรู้สึกพิเศษอะไรเหมือนกับที่คุณนะคะคิดเนาะ ก็ตามหน้าไพ่คือต้องบอกเลยว่า คนคนนี้ต้องเป็นคนที่มีเสน่ห์แน่นอนเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคน friendly นะคะเป็นคนที่แบบเหมือนไม่ค่อยคิดอะไรเนาะอาจจะดูเจ้าชู้อะไรหน่อยๆด้วยอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วไม่ค่อยคิด จริงๆคนคนนี้เป็นคนที่เหมือนขาดความรอบคอบหรืออะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ คุณมีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยพูดดีกับเราจังเลยเขาแสดงดีๆกับเราเนี่ยเขาจะต้องรู้สึกพิเศษอะไรกับเราแน่ๆเลยคือจริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะเป็นด้วยนิสัยของเขานะคะที่คนคนนี้เป็นคนขี้เล่นเป็นคนขี้เล่นเป็นคนเหมือนรักโลกรักสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยนะคือสามารถเข้ากับทุกคนได้หมดเลยอะไรเงี้ยแล้วแม่หมอคิดว่าเขาก็น่าจะเป็นแบบนี้กับทุกๆคนกับคนทั่วไปอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็คือคุณอาจจะมีความคิดที่ว่าหรือว่า เขาชอบเราคือพูดง่ายๆอะไรเงี้ยบางคนอาจมีความคิดที่เหมือนแบบเข้าข้างตัวเองนิดนึงอะไรแบบนี้เนาะแต่จริงๆอันนี้ไม่ผิดนะคะไม่ผิด คนเราอะเวลาที่เรารู้สึกพิเศษอะไรกับใครเราก็ต้องเหมือนแหมเหมือนหวังใช่ป่ะล่ะเหมือนหวังว่าอยากจะให้เขาชอบเราบ้างอะไรแบบนี้เนาะ ถ้าคุณเกี่ยวข้องกับเขาในเรื่องงานอะไรแบบนี้เนาะ เขาก็แบบว่ามันก็เป็นเรื่องที่ต้องคุยกันนะต้องคุยต้องดีลกันอะไรแบบนี้ในเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยเป็นบางครั้งบางคราวอะไรเงี้ยเพื่อให้งานสำเร็จเพื่อให้งานลุล่วงไปด้วยดีต้องทำดีกับเราอะไรแบบนี้เนาะทำดีกับเราพูดดีกับเราอะไรเงี้ยแสดงเหมือน friendly เหมือนขี้เล่นเล่นกับเราอะไรเงี้ยเพื่อให้ในการทำงานผ่อนคลายอะไรแบบนี้ในบางครั้งก็เป็นได้นะคะนะถ้าพวกคุณทำงานร่วมกันนะสำหรับคนคนนี้นะคือจะบอกว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดอะไรแล้วก็อาจจะเป็นคนไม่ค่อยสุขุม ด้วยบุคลิกของเขาอะค่ะไม่แปลกหรอกไม่แปลกที่คุณนะจะแอบ จะเผลอคิดไปว่าเขารู้สึกพิเศษกับเราหรือเปล่าหน้าอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะพลังงานของชาวแรนดอมเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์สูงที่คุณอาจต้องผิดหวังแล้วก็ เหมือนไม่เป็นอย่างที่คิดอะไม่เป็นอย่างที่คิดที่เราเคยคิดไว้ว่าเขารู้สึกดีกับเราอะไรเงี้ยจริงๆเขาอาจจะเป็นแบบนี้กับทุกคนเป็นบุคลิกเป็นเสน่ห์ในการพูดอะไรอย่างเงี้ยของเขาในการเข้ากับผู้คนอะไรแบบนี้ค่ะนะอ่ะต้องขอสรุปเลยนะคะว่าคุณเขาพิเศษกับคุณจริงๆนะคะหรือว่าคุณแค่มโนไปเองอ่ะมีความเป็นไปได้สูงนะคะที่ชาวสำรับนี่นะคะชาวแรนดอมนี่คุณจะมโนไปเองนั่นเองค่ะโอเคก็ไม่เป็นไรเนาะถือว่ามาแบบดูขำๆขำๆอย่าไปอินอย่าไปซีเรียส มันนะคะใครอยากเช็คพลังงานส่วนตัวละกันอยากแบบว่า แบบให้แน่ใจไปเลยให้แน่ใจไปเลยว่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องราวของเราหรือเป็นเรื่องราวของเราจริงๆอะไรเงี้ยก็สามารถเอามาทักมาหาแม่หมอมาเช็คพลังงานส่วนตัวได้จะเพื่อให้แบบชัวร์ไปเลยว่าเราพลังงานของเรามันตรงตามไพ่ไหมหรือแบบจะตรงข้ามกับไพ่ไปเลยไม่แน่นะบางคนมาเช็คพลังงานส่วนตัวอาจจะแบบว่าเขากลับกลายเป็นว่าเขาก็รู้สึกพิเศษคุณเหมือนกันอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแบบนี้ไม่ต้องไปอินถ้าเกิดดูแล้วมาเจอคำตอบที่มันไม่ค่อยดีไม่ค่อยโอเคอะไรเงี้ยก็ปล่อยผ่านไปนะคะอย่าไปคิดมากอย่าไปคิดมากอย่าไปอินไปซีเรียสแล้วจะถือว่ามาดูแบบรับชมเพื่อความบันเทิงขำๆถือซะว่าขำๆอะไรแบบนี้ละกันโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะจ๊ะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะคลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ